สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ ครับ มื้อนี้ ผมก็สิพาทุกๆคนมาฟังความฝันของลุง ที่เพิ่น
ลุงสุทน
อ่า ดูแล กระท่อมหลวงปู่สวงอยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ
ครับ ลุงสุทน
ลุงเพิ่นมีชื่อว่าลุงสุทนครับ เพิ่นสิมาเว้าความฝันให้ฟังครับ ว่าสองมื้อที่แล้วตรงกับวันพระครับ เพิ่นฝัน อ่า เกี่ยวกับหวยนี่แหละครับ ว่ามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้ให้ให้เพิ่นครับ เดี๋ยวมาฟังนำกันครับ ครับ เดี๋ยวเราไปฟังนำกันพร้อมๆกันเลยครับ
ได้ลอตเตอรี่
เอาลอตเตอรี่มาให้
ครับชุดหนึ่งสองใบนะเขาก็ มันอันนี้มาจังซี่เขาเขาไม่เอามา เอามาแลกเอ็มร้อยเขาว่านะ
อืม
ขวดหนึ่งผมก็รับเอาใบลอตเตอรี่ รับเอาก็ไม่ได้เปิดดูนะมันเลขอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เปิดดูก็ใส่ถุงไว้ครับ หยิบเอ็มร้อยให้เขาก็ ตื่นขึ้นเลย
อ๋อลุงลุง
อ๋อ
ห้าเจ็ด
ฝัน ลุงฝันว่า
เขาเอาลอตเตอรี่มาแลกเอ็มร้อย
เขาลอตเตอรี่มาแลกเอ็มร้อย
มาแลกเอ็มร้อย
ลอตเตอรี่สองใบแต่ว่าลุงไม่ได้เปิดดู
สองใบ ไม่ได้เปิดดู
แต่เก็บไว้อยู่
ครับ
ผมว่างวดนี้ไม่ใช่ลุงจะถูกลอตเตอรี่หรอ
ไม่รู้
อย่างน้อยก็ก็ยังเก็บไว้อยู่
เลขเลขอะไรนะลุง
เก็บไว้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ผมไม่ได้ดู
อ๋อเก็บไว้แต่ยังไม่ได้ดู
ครับไม่ได้ดูก็ตื่นกันเลยว่าฝันแปลกๆ
แสดงว่า ลุงต้องไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะนี่ เผื่อจะได้โชค
ซื้อแล้วลอตเตอรี่ซื้อเยอะแยะ
อ๋อ
ซื้อสองใบสามใบห้าใบ ใบละเลขใบละเลขอะไรห้าเลขชุดหนึ่ง มาขายตรงนู้นนะขาย
ทะเบียนทะเบียนบ้านลุงที่ว่าอยู่อยู่นู่น บ้านเลขที่อะไร
สิบแปด
หนึ่งแปด ตอนนี้ลุงก็ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ
ยังไม่เข้าเลย
เพราะว่าเจ็ดศูนย์มันออกไปแล้วไง
ครับ
<laughs> เผื่อมาตัวเดิมอยู่นะ
เนี่ยมันจะเริ่มแล้ว
<laughs> เลขส่วนมากมัน ไม่ไปไหนเลย
มันวนเวียนวนเวียน
กลับไปกลับมา
จุดธูปก็ได้อะไรจุดธูปได้สองเจ็ดห้า
งวดนี้เหรอครับ หมายถึงว่า ของงวดนู้นหรือว่างวดที่ถึง
หมดนี่แหละ
เลขเลขตัวเดิมเหรอฮะ
เป็นเลขตัวเดิมเลย
ได้จุด เตาเนี่ยมันออกจุดเลยนี่
อ๋อ บังเอิญว่าได้สามตัวตรง <laughs> แต่ว่ามันออกไปแล้ว
สองสองเจ็ดห้าเนี่ยได้เซียมซีครั้งที่หนึ่ง ได้ห้าแปด ครั้งที่สองได้หนึ่งสี่
เซียมซีครั้งแรกได้
ห้าแปด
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 ครั้งที่สองได้
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ไอ้เลขทองมาจากเขาไม่ให้บอกหรอกมาจากลพบุรีเขามาเอาตรงนี้นะ สี่สอง อย่าบอกใครเด้อตาเด้อ
อ๋อสี่สองเขาไม่ให้บอก
สี่สอง
ถ้าไม่ให้บอกส่วนมากไม่ออกไหน
ตอนนั้นก็ สองห้าตรงๆนะคือกันคนคนเดียวกัน
อ๋อ
ออกสองห้าคือเขียนไว้สองห้า
อืม
ได้สองสี่สอง
งวดที่แล้วแกได้เจ็ดสองห้า วันนี้แกได้สี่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 สอง
ผมเติมสี่สี่สอง
อ๋อ
ผมเติมกัน
อ๋อเลขเลขเลขที่ลุงชอบ สี่สอง
ของเขาของเขาที่งวดที่แล้วเขาได้สองห้า
สองห้าเจ็ดสองห้า
งวดนี้เขาได้สี่สอง
สี่สองอ๋อ
แต่ว่าเลข ซี เอ็ม ซี ลุงได้เหมือนผมเลยนะ
หนึ่งสี่เลขเซียมซีของลุง
ห้าแปด
หนึ่งสี่กับห้าแปด
ครั้งแรก ห้าแปดครั้งที่สองหนึ่งสี่
ของผมได้ครั้งแรกห้าแปดครั้งที่สองได้หนึ่งศูนย์
หนึ่งกันนะ
ครับ
เพราะว่าศูนย์กับสี่ตัวเดียวกัน
ก็ก็ ก็ไม่แน่นะลุงเนาะ เลขอาจจะมาก็ได้
มันมันเว้นมันเว้นมันจะออกสองหรือเจ็ดนี่นะ สองแล้วสี่สองแล้วกับมันสอง
แต่ว่าบ้านเลขที่หนึ่งแปดเนี่ย
ครับไม่ไป
งวดนี้ รู้สึกว่า อาจจะอาจจะอยู่ด้วยหนึ่งแปด ไม่แน่ครับ
บ้านบ้านเลขที่ลุงเนาะ
หนึ่งแปด
บ้านเลขที่สิบแปด
ก็อยู่ตรงนี้แหละฟันว่าเขาเอามาอัตเลมาให้นะให้ของเขา ยืนให้คนก็จับเอาใส่ถุงเลยก็จับ เอ็มร้อยให้เขาก็ตื่นขึ้นเลยมามัน
อืม
มันหนึ่งห้าศูนย์เนาะเลยเอ็มร้อยนะ
อ๋อ เพราะว่า
เอ็มร้อยห้าสิบหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
เพราะว่ารถลอตเตอรี่มองไม่เห็นนะครับเนาะแต่ถ้าได้ดูนี่ยังได้ลุ้น
ครับ ไม่ได้ดูเลย เขาให้กับใส่ถุงไว้ก็ยิบ
อืม
เอ็มร้อยให้เขาเลยผมก็ตื่นขึ้นเลย ฟันแปลกๆว่า ฟันได้สองวัน
อ๋อเพิ่งผ่านมาสองวันนี้นะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าวันพระเลยเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด
ใช่
สองวันน่าจะเป็นวันพระ
ครับ
ไม่แน่ครับเผื่องวดนี้ปู่ จะให้ลุง
ลอตเตอรี่มาขายทำมาหนึ่งห้าศูนย์ไม่มีเอาหมดแล้ว จะซื้อจะซื้อดื้อนะ
งวดงวดนี้พี่ประมวลมาไหมครับ
มา
ของแกได้เลขอะไรครับงวดนี้
เอ๊ะผมไม่ได้ถาม ได้เรื่องอะไร มาเขาก็มาครั้งแรกหรือมา ก่อนเข้าเลยหรือเขา
อ๋อ แต่แต่งวดที่แล้วของแกก็เน้นนะครับสามศูนย์งวดที่แล้วไม่มา แต่งวดนี้ไม่แน่ครับเลขตัวเดิม
เลขอะไรผมไม่ได้ถาม
อาจจะออกก็ได้ครับงวดนี้อาจจะออกเลขลุงนี่แหละครับ
อาจจะเลขบ้านเลขที่
อ๋อไม่รู้เนาะ
<laughs>
มันไม่แน่ครับ
ครับ
ครับ
วัวของลุง เป็น เป็นโรคเหมือนกับคนอื่นไหมครับ
ไม่
โอเค
ไม่ใช่ ที่มันตายหนึ่งนะ
อืม